พระปางสมาธิกำลังปั้น เพื่อที่จะหล่อไปไว้ในเจดีย์ ประดิษฐานในเจดีย์ของวัดเวฬุวัน วัดป่าพุทธนิมิตรสถิตสีมาราม สกลนคร พระพุทธรูปปางสมาธิสำหรับประดิษฐานในภายในพระเจดีย์ของวัดป่าพุทธนิมิตรสถิตสีมาราม จังหวัดสกลนคร พระพุทธรูปปางสมาธิ หล่อไว้ที่ภายในพระเจดีย์วัดป่าพุทธนิมิตรสถิตสีมาราม จังหวัดสกลนคร พระพุทธรูปปางสมาธิ
แล้วก็มีช่วงเข่า ช่วงตรงเนี้ยตกไปหน่อย
พระพุทธรูปปางสมาธิ ศิลปะ ศิลปะล้านช้าง ศิลปะลพบุรีนะที่จริง พระเสตังคมณี ของพระนางจามเทวีเนี่ย